สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะทุกๆคนทุกทุกๆคนสวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆโลกๆลันด้านสวัสดีทุกๆคนนะคะ เร่งตายเร่งกลางเร่งตองแดงมัวมันแล้ว มัวมาแล้วค่ะไม่เป็นไรนะคะตองแดงก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้พามากินส้มตำค่ะส้มตำมีกระเทียมดองด้วยอ่ากระเทียมโทนดอง มีปลาร้าเป็นตอนด้วยนะคะไหนล่ะ เอามาตัวเดียวนะคะขี้เกียจฉีกค่ะเอามาตัวเดียวค่ะ ปลาดุกทอดค่ะ วันนี้มีชะอมมีลูกทั่วค่ะ กินกับข้าวเหนียว ร้อนๆ กินเลยนะคะมากินเลยค่ะ กินน้ำก่อน <laughs> เดี๋ยวแคนเรา ร้อน กับกินลูกเกอร์เจ็ด ปลาดุกทื่อค่ะไม่ได้ทอดเองนะ ส้มตำตำเองค่ะ ทำแบบที่เองที่ตัวเองชอบเลยนะคะแม่ปูใส่น้ำปูด้วยนะคะนิดนึงมันก็สีก็จะเข้มๆนะ แม่ปูไม่ได้ทานเผ็ดมากนะคะทุกคน ใส่พริกสี่เม็ดเองค่ะไม่ได้ใส่เยอะนะ ที่ก่อนว่านะ อืม ร้อน เสียดายใส่มาตัวเดียวขี้เกียจฉีก มันมีตัวเยอะกว่ากลาง อืม จะอมจะอม มัน หอมร้อย ชะอมมันเข้ากับส้มตำจริงๆนะคะทุกคน หรือว่าต้มหรือว่าชะอมเนี่ยมันเข้ากับทุกอย่างเนาะ <laughs> ชะอมเข้ากับอะไรก็ได้ อืม อืม ร้อน เอ็นเรือก็เอาขึ้นร้อน ชะอม ตัดหนามออกก่อนนะคะทุกคน แม่ปูตัดหนามก่อนนะคะเดี๋ยวน้ำปักมือ <laughs> เจ็บอีกตาย หางมัน อืม ข้าวกันเลยปลาดุก ปลาดุกต่อกับส้มตำ เข้ากันอีกแล้ว <laughs> เข้ากันเป้ วันนี้ วันนี้แม่ปูทานไม่หมดนะคะส้มตำเพราะว่าแม่ปูตำเยอะนะคะ วันนี้แม่ปูตำเยอะค่ะ ทุกทีแม่ปูตำแค่พอดีกินใช่ไหมคะ แต่วันนี้แม่ปูตำเผื่อไว้กิน ด้วยค่ะ ตำเพื่อกินกลางวันกัน กะว่าวันนี้จะกินส้มตำทั้งวัน ไม่ต้องกินได้แล้วกินส้มตำทั้งวันวันนี้ มีแฟนคลับคนหนึ่งถามมาว่า มีเพื่อนๆคนหนึ่งถามมาว่า จมูกเป็นอะไรคะทำไมจับบ่อยจัง คันจมูกหรือว่า ยังไงคะ แม่ปูหรือว่าเป็นนิสหรือว่าติดนิสัยเขาก็ถามมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แม่ปูก็เพิ่งมาคิดได้นะเออแม่ปูชอบจับจมูกจริงๆด้วย มันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะมันมันติดนิสัยกันมันเหมือน มันเหมือนคันมันเหมือนอะไรสักอย่างมันต้องได้ถูอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ในรูจมูกนะก็ตรงจมูกนี่แหละ มันมันติดนิสัยอะค่ะมันติดนิสัย แม่ปูก็เพิ่งสังเกตนะเออจังไงจับทำไมนะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ จับทุกคลิปเลย ขอบคุณค่ะแสดงว่าดูแม่ปูตลอดเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วแม่ปูก็เพิ่งมาสังเกตนะคะว่าจับจริงๆนั่นแหละ <laughs> ไม่ว่าจะทำอะไรขนาดตอนนั่งไลฟ์สดแม่ปูก็ชอบจับ มันเหมือนคันคันยังไงไม่รู้ แต่เวลาปกติไม่เป็นไงคะแต่เวลาถ่ายคลิปเนี่ยมันจะเป็น เผ็ดแล้วค่ะ อันนี้ที่จับหน้าคือเหงื่อค่ะ เหงื่อมันไหล อ้า ดิดกาวตาที่ว่างไป ไม่กรอบ เหนียว คลิปยาวแล้วค่ะทุกคน ทานไม่หมดนะคะ อิ่มแล้วด้วยค่ะ อันนี้เดี๋ยวแม่ปูเก็บไว้ทานมื้อต่อไปนะคะ ทุกคน ถ้าแม่ปูทานไม่สุภาพยังไงขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะฝากช่องแม่ปูครัวบ้านซัดด้วยนะคะ ทุกๆคนฝากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ปูด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ